สบายดี สบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อวันนี้น้องโตเกียวกะสิมาปั่นข้าวงันฮอบสองเนาะพี่น้องเนาะจากที่ฮอบแรกเขาได้สิบเจ็ดสอบฮอบนี้ยังบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดแต่ว่าข้าวเฮาหาหลายกว่าฮอบก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งจากกล่องข้าวเลยเนาะนี่ พอมีภาคนั้นอีกเนาะมีสองภาคภาคนี้กับภาคนั้น แล้วก็ยังมีข้าวที่เราขนมาใหม่อีกเนาะ พิเศษเลยฮอมนี้ก็คือมีข้าวเจ้านำเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเจ้าเฮาก็จักสิได้จักสอบเนาะเพราะว่าอัน เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหลายปานใดหั้นนะ ข้าวเจ้าเฮาก็ประมาณอัน สี่ห้าไห่แหละเนาะ ประมาณนี้แหละข้าวเจ้าเฮามีแต่ส่ำนี้เนาะ มีแต่มาลุ้นข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวนำกันว่าเฮาสิได้จักสอบมื้อนี้ นี่คือข้าวเจ้าเฮา ตอนนี้เฮากำลังท่ารถปั่นข้าวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ากินข้าวกินน้ำก่อนจักหน่อยเพิ่นจักมาเนาะเฮาก็ท่าเพิ่นจักหน่อยเนาะเพราะว่า ฮอบที่แล้วเพิ่นก็มาประมาณอันเก้าโมงสิบโมงเนาะตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ ตอนนี้เพิ่นก็มาเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่อันเฮาทางแต่เช้าๆเนาะเพราะว่าอัน เพิ่นค่าปั่นข้าวให้อีกบ้านหนึ่งเนาะเพิ่นหากันแล้วเพิ่นก็เลยหากันมาช่วงบ่ายนี้เนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเข้ามา สมุนเฮาก็เฮามันง่ายเนาะ
เป็นรถคันเก่าที่เรา ปั่นตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะรถในบ้านนี่แหละ บัดนี้ทางทีมงานเพิ่นก็เตรียมปูแหยงเนาะเพื่อสิปั่นข้าวเพื่อบ่ให้เม็ดข้าวเราเหี่ยเวลาเราปั่นข้าว
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้กะรถมาปั่นเข้ารอบสุดท้ายแล้วมื้อนี้
ปั่นข้าวงันเนาะมื้อนี้เนาะเออ
เออปั่นเข้างานมื้อนี้
มื้อนี้น้องโตเกียวว่าอันซื้อกระแลมมาแจกเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเด็กน้อยน่ะบ่ได้มาเพราะว่าอันเด็กน้อยนั้นคาไปเกี่ยวข้าวเนาะ ก็มีแต่เฮาสิแจกผู้ใหญ่นี่แหละเนาะกินกระแลมที่น้องโตเกียวซื้อมาเนาะ
แหยงขาดเนาะแม่ก้มมัดแหยงเพิ่นกำลังสิเตรียมปั่น ย้านข้าวเหี่ยลอดแหยงเนาะ ข้าวเราก็สิประมาณนี้เลย มื้อนี้ก็มีลมเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อันเวลาปั่นแล้วลมสิพัดปลิวมาทางนี้เนาะเฮ็ดให้ เศษเฟืองกระจุยกระจายไปไกลเลยเนาะ อยู่นำน้องน้อยก็เป็นข้าวปลูกเราเนาะพี่น้องเนาะ ได้อยู่อันเกือบเต็มกระสอบ อืมขึ้นไว้นี่ ข้าวปลูกอันนี้ ตัวเราเหยียบเอาก็มีเนาะแล้วก็ตัวนี้แล้วปั่นเอามันยังหน่อยเดียว เริ่มลงมือปั่นกันเลยเนาะบัดนี้ ปั่นก็ จะก็ใช้เวลาบ่โดนปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเรารอบนี้ก็มีแต่เฟืองหลาย มื้อนี้ก็มีเด็กน้อยมาผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ไกลนั่นบ่มา คาไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว อั่น นาตัวเองเนาะ เขาเจ้าไปเกี่ยวข้าว อดได้กินกะแลมเลยเนาะ <laughs> เป็นเครื่องปั่นข้าวขนาดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลย อั่น เอามือเขี่ยๆเนาะ เพื่อให้ข้าวออกไวเนาะ ออกแรง ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ คนละไม้ละมือมันจั่งแล้วไว ลูกเจ้าของรถเนาะพี่น้องมาซอยพ่อปั่นข้าว ถ้าเติมน้ำใส่อั่นรถปั่นเนาะ ปั่นข้าวไปมาผัดหาอั่นเป่าบ่เห็นเนาะหากระสอบบ่เห็น <laughs> เฟืองเฟืองเต็มกระสอบกระสอบสีเขียวเรานะพี่น้อง ที่เราซื้อมา ยี่สิบห้าสอบพู้นแหละ หาบ่เห็นบัดนี้ เฟืองเต็มเบิด หาบ่เห็นเนาะก็เลยจำเป็นต้องได้เอากระสอบเพิ่น กระสอบเพิ่นก็ ถ้ากระสอบเพิ่นก็ไล่กระสอบละสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ ค่ากระสอบ สอบใหญ่กว่าสอบเขียวเราเนาะสอบสีส้มนี่ สอบเขียวเราน่ะมันน้อย ตอนนี้ก็ข้าวเราก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นก็อยากแล้วละ มื้อนี้สิได้จักกระสอบเด้เนาะ ลุ้นๆพี่น้องเอ้ย ปั่นข้าวเหนียวเรียบร้อยต่อไปก็เป็นข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นข้าวเจ้า มาเบิ่งนำกันเลยว่าข้าวเจ้าเราสิได้จักสอบเนาะมื้อนี้ ข้าวเจ้าสี่ห้าไร่ก็ได้เท่านี้แหละพี่น้อง เพราะว่านกกินเบิดเนาะพี่น้องเนาะ คือหลังจากที่เราเกี่ยวมาแล้วแม่เพิ่นก็ได้มาแยกเอาข้าวเอาฮวงที่อั่นมีแต่เม็ดข้าวหั้นเนาะ นกกินหลายแม่ว่าปีนี้ เป็นนำดำหล้าเนาะ ดำหล้าเกี่ยวหล้าแหละนกกินเบิด มีแต่ปีหน้าเนาะสิดำแต่หัวปีเพิ่นว่า แบบดำก่อนหมู่ให้ได้เกี่ยวก่อนหมู่ข้าวเจ้าเนาะ นกจั่งบ่กิน โบโบกับแม่เนาะ เมื่อยเห่าแล้วก็มานอนอยู่แยงนี่แหละ
เปิดเลย ไหวซื้อกระแลมมาแจกเด็กน้อยอะมาปั่นข้าวค่ะเขาบ่มานี่ ผู้ใหญ่ก็กินคือกันเหรอ <laughs> อ่ะ อืมเขาว่าซื้อมาเด็กน้อยนั่นแหละ อืม เอาเยอะ ผู้ใหญ่ก็กินคือกัน <laughs>
แว่นแว่นเล็กน้อยก็กินได้แต่ว่า
กาแฟตัวนี้ <laughs> อันนี้ ฮะ แม่จ้ะ
เอาไว้พุ่นแล้วจะกิน ลงกันแล้วจะกิน
เป็นกระแลมแบบนี้เนาะ กระแลมหลายๆสีแบบ ย้อนยุคตัวยังน้อย กินก่อน กินก่อน ทำจะรูปเนาะตัวนี้ หนึ่ง สามหกเก้าสิบสองสามสี่ สิบห้าสิบหก เท่าไหร่แม่ เท่าไหร่สิบสิบหกสอบ กับขาสอบดิ
สอบแล้วผู้ปั่นผู้ปั่นผู้กำกับสอบโอ้ย ไปชอบผู้เป็นพัน เป่าเช้าสามสอบ
กำลังเตรียมที่จ่ายเงินเนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วอันรอบนี้เราปั่นรอบสองได้ข้าวเหนียวสิบสี่สอบเนาะพี่น้องเนาะข้าวเจ้าได้อยู่สองสอบเนาะแม่
แม่น
โฮโฮมใส่ฮอบก่อนฮอบก่อนเราได้สิบเจ็ดสอบก็พอดีเป็นสามสิบสามสอบเนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วปีนี้กับบ่นั้นปานใดเนาะพี่น้องเนาะได้พอได้
ได้พอกุ้มกิน
ได้พอกุ้มกินเนาะปีนี้
บ่ได้ซื้อ
ได้สามสิบสามสอบ
คันได้ซ้ำนี้แหละบ่ได้ซื้อข้าวกิน
แม่นกุ้มอยู่เนาะปีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
คุ้มแล้ว
สอบสีส้มนี้สอบใหญ่กว่าสอบสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะนะ ใหญ่กว่าก็เลยได้น้อยกว่าฮอบก่อนเนาะ
ปีนี้แล้งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกองเพื่องอ่ะหลายแต่เพื่องเนาะรอบสองนี่หลายเพื่อง
กอหนึ่งมันก็มีสองลำสามลำสองลำสามลำ
เพราะว่าปีนี้ผลบ่ดีปานใดเนาะเนาะแม่
แดดบ่ได้ก็จนสิตายจะได้ฝนตกอีกแดดบ่ได้ก็จนสิตายฝนจะตกอีก
แม่น จนว่าเหลืองแล้วฝนจะตกอีกเนาะ
แล้วก็ได้ซ้ำนี้แล้วมันบ่สมบูรณ์
แม่นปีนี้บ่ปานใด
กอหนึ่งก็ได้อืมสองสามห่วงกอหนึ่ง
บ่แม่นหยังปีหน้าเอาใหม่
หน้าไผก็คือกันเนาะ
อืมหน้าไผคือการลุกปีนี้
แม่นลุบๆเพิ่นว่า
ปีหน้าเอาใหม่เนาะ
ปีหน้าเอาใหม่
อืม ปีหน้าสิเอาลายก็นี่ปีหน้าค่ะให้สมบูรณ์ให้ผลสมบูรณ์ปีหน้า
สรุป สรุปปีนี้ได้อยู่สามสิบสามสอบเนาะ
อืมอืม
รอบนี้เรากระจายเป็นเงินเพิ่นอยู่แสนเท่าไหร่แม่เมื่อกี้เจ้าจ่าย ค่าปั่นข้าว
แสนแสนห้าสิบหก
แสนห้าสิบหกพันเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นเงินบาทให้เนาะว่าเป็นเงินบาทเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ
หักเทื่อก้อนแสนสามสิบหก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโน Family เนี่ยเด้อสบายด
สบายดี
ี